พระอริยสงฆ์รูปที่ยี่สิบหกหลวงปู่หล้าเขมปตฺโต วัดภูจ้อก้อ ตำบลหนองสูงใต้ อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร พระเดชพระคุณหลวงปู่หล้าเขมปตฺโต พระอริยเจ้าผู้เป็นดั่งผ้าเช็ดเท้าของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต นับได้ว่าท่านเป็นศิษย์รุ่นสุดท้ายของท่านพระอาจารย์มั่นที่สำคัญยิ่งรูปหนึ่ง ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ถวายการอุปถากท่านพระอาจารย์มั่นอย่างใกล้ชิดจนกระทั่งนิพพาน ต่อจากนั้น ท่านได้ติดตามพระหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนออกธุดงค์ไปในที่หลายแห่ง ท่านเกิดเมื่อวันจันทร์ที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ณ บ้านกุศะ ตำบลกุศะ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เป็นบุตรของนายคูณและนางแพง เสวตวงศ์ เมื่ออายุได้สิบแปดปี ได้บรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดบัวบาน บ้านกุศะ ตำบลกุศะ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ท่านได้อุปสมบทเป็นพระมหานิกาย บวชได้ไม่นานนัก ท่านก็ได้ลาสิกขา ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก อายุได้ สามสิบสอง ปี ท่านได้อุปสมบทเป็นพระมหานิกายอีกครั้งหนึ่ง ต่อมาได้ยติเป็นพระฝ่ายธรรมยุตในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ณ วัดโพธิสมภร อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยมีพระธรรมเจดีย์จูมพันธุโล เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูธรรมธร เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ท่านได้เข้าไปฝากตัวเป็นศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่วัดบ้านหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพันนานิคม จังหวัดสกลนคร เบื้องต้นท่านพระอาจารย์มั่นได้ให้โอวาทธรรมสั้นๆว่า กรรมฐาน สี่สิบ ห้อง เป็นน้องอานาปานสติ อานาปานสติเป็นยอดมงกุฎของกรรมฐานทั้งหลาย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เป็นต้นมา ท่านได้อยู่จำพรรษาที่วัดภูจ้อก้อ อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร ท่านได้ละสังขารเข้าสู่แดนอนุปาทิเสสนิพพาน ในวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สิริอายุรวมได้ แปดสิบสี่ ปี สิบเอ็ด เดือน ห้าสิบ พรรษา